เงินหยวนจะเป็นสกุลเงินอันดับสามของโลกในอีกสิบปีข้างหน้านี้ ซึ่งสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนจะบีบให้จีนต้องหันมาใช้เงินหยวนมากขึ้นพร้อมๆกับที่นักลงทุนได้แห่เข้าไปในตลาดจีนที่เสรีมากขึ้น โดยนักวิเคราะห์ของ Morgan Stanley ได้เปิดเผยว่าภายในปี สองพันสามสิบ เงินหยวนของจีนจะกลายเป็นสกุลเงินที่ทรงอิทธิพลที่สุดเป็นอันดับที่สามของโลก รองจากเงินเหรียญของสหรัฐและเงินยูโร เนื่องจากจีนได้เปิดตลาดการเงินที่กว้างขึ้น แล้วก็ยังลดการพึ่งพาเงินเหรียญสหรัฐลงอย่างต่อเนื่อง โดยรายงานที่เปิดเผยผ่าน เอส ซี เอ็ม พี ได้เผยว่าเงินหยวนอาจจะมีสัดส่วนในระหว่าง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์สำรองอัตราแลกเปลี่ยนโดยทั่วโลกในปี สองพันสามสิบ ซึ่งจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก สองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ตามรายงานโดยกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ เมื่อปลายเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ และถ้าหากเงินหยวนมีสัดส่วนนั้นเพิ่มขนาดนั้นได้ตามที่คาดการไว้ก็จะมีอิทธิพลอย่างสูงกว่าเงินเยนของญี่ปุ่นและก็เงินปอนด์ของอังกฤษทำให้เงินหยวนเป็นสกุลเงินที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดเป็นอันดับสามรองจากเงินเหรียญสหรัฐและก็ยูโร ซึ่ง Morgan Stanley ก็ยังคาดการณ์ว่านักลงทุนทั่วโลกจะแห่กันไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินที่อิงกับเงินสกุลหยวน และก็มีมูลค่าการลงทุนในพอร์ตโฟลิโออาจจะสูงถึง สาม ล้านล้านเหรียญสหรัฐภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่สำคัญก็คือความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างจีนและสหรัฐที่จะผลักดันให้จีนต้องหันมาใช้เงินหยวนในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศมากขึ้น